ฮัลโหลได้ยินป่ะครับ
ฮัลโหลครับอาจารย์ได้ยินแล้วครับ
อ่าได้ยินแล้วนะครับโอ
อ่า เมื่อตะกี้โทรสวนกันไปสวนกันมา
เออเอาอาจารย์ได้ยินเขาอาจารย์ก็ รีบโทรกลับกลัวว่าเดี๋ยวคุณเองจะไปรีบไปทำธุระอีกเลยอาจารย์ก็รีบโทรเออ
ครับ อ๋อ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
<laughs> งวดนี้ไม่โชคดีเลยครับอาจารย์ครับ
เออก็อาจารย์บอกใช่ไหมงวดที่แล้วจำได้ไหมว่าอาจารย์เล็กลักสองอาจารย์รูดสองสิบเก้าหางอ่ะอาจารย์บอกว่าป่ะ
อืม ครับ ครับบอกครับ
เออเห็นไหมเพราะอาจารย์สังหรณ์เนี่ยเพราะว่าพอปล่อยปลาอาจารย์เกิดความสังหรณ์เลยอ่ะ ไม่รู้อาจารย์บอกใครจะไม่เล่นตามอาจารย์ก็แล้วแต่แต่อาจารย์จะเล่นเลยเออก็ถูกอีก
อืม
<laughs> เห็นไหมมันออกเลขที่ไม่ไม่น่าเชื่อเลยเห็นไหม
ครับ
เออออกเป็น เนี่ยเรียกว่าถ้าเราไม่เล่นสิบเก้าหางก็เรียบร้อยหมดอ่ะโอ้โห แต่ถ้าบางคนวิ่งไว้ก็โอเคก็ไม่ขาดทุนอีกอ่ะใช่ไหม
ของ คนวิ่งไม่ขาดทุนแต่ถ้าคุณ
ใช่
ถ้าคนเอาแต่ตัวเจาะก็จะก็จะขาดทุน
ใช่ใช่อาจจะมีส่วนด้วย
อ่าถ้ารูดถ้ารูดก็ไม่ขาดทุนนะครับรูดสอง
อืมเราสองไม่ขาดทุนอย่างน้อยนะ
ครับ
มาจ่ายเจ็ดสิบนะจ่ายบาทละเจ็ดสิบอย่างนี้ก็ยังไงก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้วใช่ไหม
ครับยังเหลือครึ่งต่อครึ่ง
แถมยังคุมข้างบนอ่า ข้างบนถูกกินก็ยังก็ยังได้อีกไม่เป็นไรใช่ปะ
ครับ
พร้อมแล้วเนาะ
ครับผม
อ่าเอาเลยนะ
ครับผม
สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี ที่รักทุกคนนะครับทั้งภายในและต่างประเทศนะครับ กับผมอาจารย์หวังดีนะครับ เป็นไงบ้างครับ งวดที่แล้วใครเล่นตามอาจารย์มั่งสองรูดอาจารย์รูดสองสิบเก้าหางมีใครเล่นตามมั่งไหมครับ ถ้าเล่นตามก็ถือว่าโชคดีนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ได้เล่นหรือเล่นไม่ได้หรือว่ายังติดขัดอยู่นะอย่าไปเสียใจนะครับเอาใหม่เอาใหม่แล้วก็ขอให้ไปปล่อยปลาดุกซะนะมันจะทำให้ความรู้สึกของเราดีขึ้น
ครับ
อันไหนที่เราเห็นว่ามันไม่ใช่มันก็กลับใช่อันไหนเราไม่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 อยากเล่นก็ทำให้เราอยากเล่นขึ้นมาเห็นไหมมันเป็นเป็นเป็น เป็นลางสังหรณ์ที่แปลกอาจารย์จึงได้เชื่อว่ามันเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ไม่ต้องเสียใจงวดนี้เอาใหม่นะ
ครับ
เอาใหม่นะครับ ก็ มางวดนี้ก็แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดประจำวันอังคารที่สิบหก ธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ข้างบนวิ่งเก้านะครับงวดนี้
บนวิ่งเก้านะครับ
นะครับ สามตัวบนมีหกเก้าสี่
หกเก้าสี่ครับ
ห้าเก้าเจ็ด
ห้า เก้า เจ็ดครับ
สองเก้าแปด
สอง เก้าแปดครับ
สามเก้าห้า
มีสาม เก้าห้า
สองตัวบนมี เก้าสี่
มีเก้าสี่ครับ
เก้าเจ็ด
มีเก้าเจ็ดครับ
เก้าแปด
มีเก้าแปดครับ
เก้าห้า
มีเก้าห้าครับ
และเก้าสามนะ
แล้วก็เก้าสาม
วงไว้ที่สามตัวบนวงไว้ที่หกเก้าสี่
หกเก้าสี่ครับ
สองตัวก็เก้าสี่สี่เก้านะ
ครับผม
ต่อมาข้างล่างนะครับ
ครับผมข้างล่างครับ
ครับข้างล่างก็วิ่งห้านะงวดนี้นะครับ
วิ่งห้า
อ่า สองตัวมีห้าศูนย์
มีห้าศูนย์
ครับ มีห้าสาม
มีห้าสาม
มีห้าสี่
มีห้าสี่
และก็ห้าเจ็ด
แล้วก็ห้าเจ็ด
นะฮะสองตัววงไว้ที่ห้าหกหกห้านะ
ครับ อ๋อมีห้าหกด้วยใช่ไหมครับ
อ่าสองตัวมีสองตัววงไว้ที่ห้าหกหกห้า
ห้าหก ครับ
ห้าหกหกห้านะ อาจารย์รักนะอาจารย์บอกเลยนะข้างล่างอาจารย์งวดนี้อาจารย์ก็รักห้ามากนะ
อืมครับผม
อ่านอกนอกนอกจากตัวสี่ห้าหางที่อาจารย์ให้นี่อาจารย์ก็จะรูดนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆได้ยินนะครับได้ยินนะอาจารย์บอกอาจารย์จะข้างล่างจะรูดห้าสิบเก้าหางนะครับ เพราะ
อ๋อครับ
อาจารย์ก็ไม่ประมาทนะเพื่อเพื่อสมาชิกอาจารย์ก็ขอเตือนอย่าประมาทไม่ได้เพราะว่าเออข้างล่างยังไงถ้าห้ามานี่ห้าไม่มีหลักร้อยอยู่แล้วใช่ไหมเราเล่น
ครับ
รูดสิบเก้าหางยังไงก็ต้องถูกอยู่ดีอย่างเหมือนอย่างงวดที่แล้วอย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์รูดสองสิบเก้าหางใช่ไหมสองยังไงก็ไม่มีอยู่หลักร้อยก็ออกสองสองก็ยังถูกเห็นไหมครับมันทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้นนะไม่เสียลมนะฮะ เพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนๆนะอ๋อทีนี้มา ซื้อลอตเตอรี่นะฮะลองมาซื้อลอตเตอรี่ลุ้นกันหน่อยนะครับ
อ๋อซื้อลอตเตอรี่
ก็มี
ซื้อลอตเตอรี่ไว้
แปดแปดห้าหกนะครับ
แปดห้าหก
อ่า แล้วก็หกเก้าสี่
หก
อ่า
เก้าสี่
อ่านะครับ เพื่อนเพื่อนสมาชิกครับอาจารย์งวดนี้นะ ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะครับ ถ้าซื้อตามอาจารย์ก็ขอให้โชคดีนะห้าข้างล่างสิบเก้าหางนะขอให้มีโชคถูกหวยรวยๆปังๆทุกๆคนนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ อ่ะอาจารย์เพิ่นสิมาบ่โดดนะเพิ่นสิมาแต่ละซ้ำนี่แหละนะครับเพิ่นมาเว้าเอาเว้าเอาแล้วเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็ไปนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ถิ่มไว้ให้ ก็คือแนวทางที่เพิ่นคิดว่าจะมานะครับข้างบนให้วิ่งเก้านะครับมีหกเก้าสี่เป็นตัวคู่เป็นคู่เน้นนะครับเป็นตัวเน้น มีห้าเก้าเจ็ดแล้วมีสองเก้าแปดมีสามเก้าห้าคือชุดรองนะครับคู่รอง สองตัวก็เน้นที่เก้าสี่นะครับ ส่วนล่างนะครับล่างวิ่งห้านะครับวิ่งห้ารูดห้านะครับ มีห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด และก็ห้าหกเน้นที่ห้าหกส่วนที่จะให้ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ถ้าเจอก็มีแปดห้าหกและก็หกเก้าสี่นะครับ เป็นแนวทางของอาจารย์หวังดีนะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ ก็มาเข้า ห้าสองเป็นของตัวบนนะครับแต่อาจารย์บอกว่าให้รูดสอง รูดสองแล้วจะไม่พลาดนะครับ ก็มาแบบนี้ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาดูเด้อนะครับ แนวทางของอาจารย์หวังดีท่านก็โชคดีอย่างนี้ตลอด นะครับ โชคดีอยู่เรื่อยๆ นะครับขอย้ำนะครับให้ไว้เป็นแนวทางนะครับให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอเอานะครับแคปเอาไว้เถอะเบิ้ง โดยเฉพาะตัวเน้นตัววิ่งตัวรูดต้องเพิ่นเอาวิ่งรูดนะครับพอเฮงลืมเขียนให้เนาะ วิ่งผมว่ามักวิ่งกับรูดเอานะครับ วิ่งห้ารูดห้านะครับ วิ่งห้ารูดห้าไปเลย อ่า เพิ่นว่าสิบเก้าหางมาสั่นเอา พิจารณาเบิ่งครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงโชคมานร่ำรวย นำกันทุกท่านทุกคนนะครับ จะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ